บทที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า คัมภีร์แสงอาทิตย์เปลวไฟ ที่แสดงบนหน้าจอใสสีฟ้าอ่อนครึ่งหนึ่ง ราคาของคัมภีร์แสงอาทิตย์เปลวไฟน่าตระหนกเหมือนกัน เฮ้ย ผู้ขายคนนี้ต้องถูกทิ้งตอนเด็กแน่ๆ ซื่อเฟิงด่าเสียงดังทันทีที่เขาเห็นราคา ที่จริงแล้ว ซื่อเฟิงไม่ใช่คนเดียวที่ด่าเสียงดัง เมื่อเห็นราคาของคัมภีร์แสงอาทิตย์เปลวไฟนี้ ผู้เล่นบางคนยังจะเพิ่มการด่าของพวกเขาด้วยการใช้นิ้วประกอบอีกด้วย หนึ่งพัน เหรียญทอง คนนี้บ้าไปแล้ว จากนั้นซื่อเฟิงก็ดูชื่อของผู้ขาย ซินฟูลลี่แฮนซัม ซื่อเฟิงสามารถมองคนนี้ด้วยความเคารพเมื่อเห็นชื่อแปลกๆนี้ คนนี้หลงตัวเองขนาดไหนกัน เมื่อมองชื่อนี้ ซื่อเฟิงยังสามารถเดาเหตุผลที่ราคาของคัมภีร์แสงอาทิตย์เปลวไฟนี้สูงมากได้เลือนๆ อย่างไรก็ตาม เนื่องจากเขาได้เห็นคัมภีร์แสงอาทิตย์เปลวไฟแล้ว เขาไม่สามารถยอมแพ้ได้ง่ายๆ ดังนั้นเขาจึงส่งคำขอการสื่อสารให้คนที่ชื่อซินฟูลลี่แฮนซัมคนนี้ อย่างไรก็ตาม ซื่อเฟิงซ่อนชื่อของเขาเมื่อเขาโทรหา ป้องกันไม่ให้ซินฟูลลี่แฮนซัมนี้ค้นพบตัวตนของเขา หลังจากรอประมาณ สิบ วินาที ซินฟูลลี่แฮนซัมรับสาย นายเป็นใคร นายมีธุระอะไรกับกู นายไม่ได้มาขอให้กูพาไปเลเวลใช่ไหม ถ้านายเป็นสาวสวย พี่คนนี้สามารถพานายไปชนะได้ ความหลงตัวเองเต็มไปด้วยเสียงของซินฟูลลี่แฮนซัมเมื่อเขาพูด และเขาให้ผู้อื่นรู้สึกว่าเขาเป็นอันธพาล สาวเหรอ พาไปชนะ คนนี้เป็นใครกันแน่ แม้แต่คนอย่างนี้ก็สามารถได้คัมภีร์แสงอาทิตย์เปลวไฟ โลกนี้มันยุ่งเหยิงขนาดนี้แล้วเหรอ เฮ้ย พูดสักสองสามคำสิ ทำไมไม่พูดหรือ นายตายแล้วเหรอ อย่าบอกนะว่า นายเป็นกระเทยใช่ไหม พี่คนนี้ไม่มีรสนิยมแบบนั้น ซินฟูลลี่แฮนซัมเริ่มตื่นตระหนกทันใดนั้น สวัสดีครับ ผมสนใจซื้อคัมภีร์แสงอาทิตย์เปลวไฟที่คุณวางไว้ในบ้านประมูล ไม่ทราบว่าคุณสามารถขายให้ผมในราคาที่ถูกกว่านี้ได้ไหมครับ ซื่อเฟิงถาม อ๋อ งั้นนายอยากซื้อไอเทมนั้นหรอ แน่นอนว่าได้ ซินฟูลลี่แฮนซัมยิ้มด้วยความตระหนัก งั้นกูจะลดราคาให้นายนิดหน่อย เก้าร้อย ทองเป็นไง นี่เป็นราคาที่สมเหตุสมผลมาก ซื่อเฟิงยิ้มเบาๆ กับราคาที่ซินฟูลลี่แฮนซัมขอ จากนั้นเขาก็บอกราคาของตัวเองอย่างใจเย็น ยี่สิบ เหรียญเงิน ซื่อเฟิงไม่เชื่อว่าซินฟูลลี่แฮนซัมรู้คุณค่าที่แท้จริงของคัมภีร์แสงอาทิตย์เปลวไฟ เฉพาะฮิวมานอยด์ประเภทไฟเลเวล สิบ หรือสูงกว่าเท่านั้นที่จะ drop คัมภีร์แสงอาทิตย์เปลวไฟ อย่างไรก็ตาม อัตราการ drop ของมันต่ำพอสมควร ดังนั้นราคาขายจึงสูงมาก คนทั่วไปมักจะซื้อไม่ได้ ถึงแม้จะเป็นเช่นนั้น มันก็ยังไม่คุ้มกับราคาบ้าๆ หนึ่งพัน ทอง ด้วยเงินแบบนั้น ผู้เล่นสามารถซื้อไอเทมอันดับ epic ได้ด้วยซ้ำ ทำไมเขาถึงจะซื้อไอเทมอย่างคัมภีร์แสงอาทิตย์เปลวไฟ ถ้าพวกเขามีเงินแบบนั้น เฮ้ย พูดสักสองสามคำสิ ทำไมไม่พูดหรือ นายตายแล้วเหรอ อย่าบอกนะว่านายเป็นกระเทยใช่ไหม พี่คนนี้ไม่มีรสนิยมแบบนั้น ซินฟูลลี่แฮนซัมเริ่มตื่นตระหนกทันใดนั้น สวัสดีครับ ผมสนใจซื้อคัมภีร์แสงอาทิตย์เปลวไฟที่คุณวางไว้ในบ้านประมูล ไม่ทราบว่าคุณสามารถขายให้ผมในราคาที่ถูกกว่านี้ได้ไหมครับ อ๋อ งั้นนายอยากซื้อไอเทมนั้นเหรอ แน่นอนว่าได้ แน่นอนว่าได้ ซินฟูลลี่แฮนซัมยิ้มด้วยความตระหนัก งั้นกูจะลดราคาให้นายนิดหน่อย เก้าร้อย ทองเป็นไง นี่เป็นราคาที่สมเหตุสมผลมาก ซื่อเฟิงยิ้มเบาๆกับราคาที่ซินฟูลลี่แฮนซัมขอ จากนั้นเขาก็บอกราคาของตัวเองอย่างใจเย็น ยี่สิบ เหรียญเงิน ซื่อเฟิงไม่เชื่อว่าซินฟูลลี่แฮนซัมรู้คุณค่าที่แท้จริงของคัมภีร์แสงอาทิตย์เปลวไฟ เฉพาะฮิวมานอยด์ประเภทไฟเลเวล สิบ หรือสูงกว่าเท่านั้นที่จะ drop คัมภีร์แสงอาทิตย์เปลวไฟ อย่างไรก็ตาม อัตราการ drop ของมันต่ำพอสมควร ดังนั้นราคาขายจึงสูงมาก คนทั่วไปมักจะซื้อไม่ได้ ถึงแม้จะเป็นเช่นนั้น มันก็ยังไม่คุ้มกับราคาบ้าๆ หนึ่งพัน ทอง ด้วยเงินแบบนั้น ผู้เล่นสามารถซื้อไอเทมอันดับ Epic ได้ด้วยซ้ำ ทำไมพวกเขาถึงจะซื้อไอเทมอย่างคัมภีร์แสงอาทิตย์เปลวไฟ ถ้าพวกเขามีเงินแบบนั้น เฮ้ย พี่ น้องไม่จริงใจเลยนี่ นายเป็นคนติดต่อกูก่อน แต่นายเสนอราคาแบบนี้ นายรู้ไหมว่ากูอยู่กิลด์ไหน ซินฟูลลี่แฮนซัมยิ้มกว้าง พูดอย่างภาคภูมิใจ นายเคยได้ยินดาร์กสตาร์ไหม เป็นกิลด์อันดับ สาม ชั้นยอดในไวท์ริเวอร์ซิตี้ ด้วยชื่อนี้เพียงอย่างเดียว นายไม่น่าเสนออย่างน้อย หนึ่งร้อย ทองเหรอ Dark Star มันเป็นกิลด์ที่ทรงพลังใน White River City จริงๆ หนึ่งเหรียญทอง ถ้านายไม่อยากขายก็ช่างเถอะ ซื่อเฟิงเข้าใจว่าซินฟูลลี่แฮนซัมเอาเขาเป็นคนโง่ อย่างไรก็ตาม เขาก็ต้องการคัมภีร์แสงอาทิตย์เปลวไฟมาก ดังนั้นเขาจึงตัดสินใจเสนอราคาสูงเช่นนั้น น่าเสียดายที่ซินฟูลลี่แฮนซัมเข้าใจผิดเจตนาของซื่อเฟิง นายต้องคิดให้ชัดเจน ใน White River City ทั้งหมด มีแค่กูคนเดียวที่มีคัมภีร์แสงอาทิตย์เปลวไฟนี้ เห็นว่านายเป็นคนซื่อสัตย์ กูจะเสียสละอย่างใหญ่หลวง และขายให้นายในราคา สิบ ทอง พร้อมเครดิตเพิ่มอีกหนึ่งแสน ถ้านายยังไม่เอา กูก็หาผู้ซื้อคนอื่นเท่านั้น ซินฟูลลี่แฮนซัมพูดอย่างมั่นใจ ลาก่อน ซื่อเฟิงตัดสายทันที ซินฟูลลี่แฮนซัมตื่นตระหนกทันใดนั้น เมื่อซื่อเฟิงตัดสาย เขาไม่คิดว่าซินฟูลลี่จะเด็ดขาดขนาดนี้ อย่างน้อยก็ลองต่อรองสิ เมื่อมองด้วยเหรียญทองหนึ่งเหรียญของเขาบินออกจากมือ หัวใจของซินฟูลลี่แฮนซัมเลือดออกด้วยความเสียใจ อย่างไรก็ตาม เขาอายเกินไปที่จะติดต่อซื่อเฟิงอีกครั้ง ฮึม กูไม่เชื่อว่านายจะยอมแพ้คัมภีร์แสงอาทิตย์เปลวไฟนี้ได้ง่ายๆ ซินฟูลลี่แฮนซัมเสียงฮึม แม้ว่าเขาไม่รู้การใช้งานของคัมภีร์แสงอาทิตย์เปลวไฟ แต่จากชื่อที่ทรงพลังและเผด็จการ มันไม่ใช่ไอเทมธรรมดา ซินฟูลลี่แฮนซัมมั่นใจว่าซื่อเฟิงรู้คุณค่าของไอเทมนี้ อย่างไรก็ตาม เขาไม่ต้องการจ่ายราคาสูงเกินไป ดังนั้นเขาจึงถอยเพื่อให้ก้าวหน้า ด้วยความคิดนี้ซินฟูลลี่แฮนซัมยิ่งมั่นใจในคุณค่าของคัมภีร์แสงอาทิตย์เปลวไฟ มันต้องมีค่ามากกว่า หนึ่งพัน เหรียญทองแน่นอน ดังนั้นซินฟูลลี่แฮนซัมจึงวิ่งไปที่บ้านประมูล เปลี่ยนราคาของคัมภีร์แสงอาทิตย์เปลวไฟจาก หนึ่งพัน เหรียญทองเป็นหมื่นเหรียญทอง เขาอยากเห็นว่าซื่อเฟิงจะยอมมาขอร้องเขาสำหรับไอเทมนี้หรือไม่ อย่างไรก็ตาม เมื่อซินฟูลลี่แฮนซัมมาถึงบ้านประมูล เขาค้นพบว่าไม่มีคัมภีร์แสงอาทิตย์เปลวไฟเล่มไหนในประมูลอีกต่อไป ตอนนี้มีห้าเล่ม นอกจากสำเนาของเขาที่ราคาหมื่นเหรียญทอง หนังสืออีกสี่เล่ม ราคาอยู่ที่ สิบห้า เหรียญเงินเท่านั้น สิ่งที่น่าเชื่อที่สุดคือจำนวนคัมภีร์แสงอาทิตย์เปลวไฟที่ขายประมูลยังคงเพิ่มขึ้น ในพริบตามีหนังสือขายแล้วสิบเล่ม นี่มันสถานการณ์แบบไหนกัน ตาของซินฟูลลี่แฮนซัมเบิกกว้าง เขาคิดว่าเขากำลังฝันอยู่ตอนนี้ ทำไมถึงมีคัมภีร์แสงอาทิตย์เยอะขนาดนี้ ขณะที่จำนวนคัมภีร์แสงอาทิตย์เหล่านี้เพิ่มขึ้น ก็มีคนซื้อไปทีละเล่ม ซินฟูลลี่แฮนซัมก็นึกอะไรขึ้นมา จากนั้นเขาจึงรีบเปิดส่วนการค้าภายใต้ฟอรัมทางราชการ ตามคาดมีโพสต์อนานมระบุว่า ซื้อคัมภีร์แสงอาทิตย์เปลวไฟราคา สิบสี่ เหรียญเงินต่อเล่ม เต็มใจซื้อราคา สิบห้า เหรียญเงิน ถ้าวางในบ้านประมูล คนเราสามารถหาวิธีการซื้อแบบนี้ได้บ่อยๆ ในเกมเสมือนจริง ท้ายที่สุดแล้ว ผู้เล่นมีไอเทมมากมายที่เขาเก็บไว้โดยไม่วางในบ้านประมูล มีผู้เล่นจำนวนน้อยอย่างซินฟูลลี่แฮนซัมที่จะวางไอเทมที่มีค่าไม่ทราบในบ้านประมูล ซื่อเฟิงยังจำข้อเท็จจริงนี้ได้ และเขาคิดว่าตอนนี้น่าจะมีผู้เล่นไม่น้อยที่ได้คัมภีร์แสงอาทิตย์เปลวไฟมาแล้วอ้าเหรียญทองหนึ่งเหรียญของกู ซินฟูลลี่แฮนซัมอยากร้องไห้ เดิมทีเขาคิดว่าคุณค่าของคัมภีร์แสงอาทิตย์เปลวไฟสามารถเทียบได้กับไอเทมอันดับ epic อย่างไรก็ตาม หลังจากเห็นผู้เล่นคนอื่นมากมายมีไอเทมนี้ ซินฟูลลี่แฮนซัมก็ตระหนักถึงความผิดพลาดของเขาทันที ถ้าเขาขายสำเนาของเขาในราคาหนึ่งเหรียญทอง เขาจะได้กำไรมหาศาล ที่อื่น ซื่อเฟิงรู้สึกพอใจอย่างมาก หลังจากซื้อคัมภีร์แสงอาทิตย์เปลวไฟ สามสิบ เล่ม เขาจะลืมการมีอยู่ของไอเทมนี้โดยสิ้นเชิง ถ้าเขาไม่ได้ค้นพบคัมภีร์แสงอาทิตย์ในบ้านประมูลตั้งแต่แรก สามสิบ เล่มน่าจะพอสำหรับวัตถุประสงค์ของข้า ซื่อเฟิงมองคัมภีร์แสงอาทิตย์ สามสิบ เล่มที่วางอยู่ในกระเป๋าของเขาอย่างพอใจเป็นอย่างมาก แม้ว่าเขาจะใช้เงินสี่ทองห้าสิบเงินทำให้ทรัพย์สินของเขาลดลงเล็กน้อย แต่เหรียญทองที่เขามีจะคิดค่าเสื่อมเมื่อเวลาผ่านไป จะดีกว่าถ้าเขาใช้เหรียญทองเหล่านั้นเพื่อประโยชน์เพิ่ม ดังนั้นซื่อเฟิงจึงใช้เงินมากขนาดนี้เพื่อซื้อคัมภีร์แสงอาทิตย์เปลวไฟ ในชีวิตก่อนของซื่อเฟิง ผู้เล่นมากมายได้คัมภีร์แสงอาทิตย์เปลวไฟ น่าเสียดายที่ไม่มีใครรู้จุดประสงค์ของมัน ดังนั้นเขาจึงขายในราคาถูก อย่างไรก็ตาม มีเรนเจอร์คนหนึ่งที่ซื้อคัมภีร์แสงอาทิตย์เหล่านี้อย่างสิ้นเชิง แม้เมื่อราคาของคัมภีร์แสงอาทิตย์ขึ้นเป็นหนึ่งเหรียญทองต่อเล่ม ผู้เล่นคนนั้นก็ซื้อโดยไม่ลังเล ทำให้หลายคนสงสัย ดังนั้นผู้เล่นหลายคนก็เริ่มสืบสวนคัมภีร์แสงอาทิตย์ขึ้น ครั้งหนึ่ง กลุ่มผู้เล่นพบกับเรนเจอร์ที่กร่ายคนเดียวที่แผนที่เลเวล ยี่สิบห้า ถ้ำเทพเจ้าเปลวไฟ นอกจากนี้เรนเจอร์คนนั้นยังแสดงฉากที่น่าตกใจของการฆ่าบอสและมอนสเตอร์ elite ที่นั่นด้วยตัวเขาเอง อย่างไรก็ตาม ต่อมาผู้เล่นค้นพบว่าเหตุผลที่เรนเจอร์สามารถ grind ที่ถ้ำเทพเจ้าเปลวไฟคนเดียวได้ ก็เพราะคัมภีร์แสงอาทิตย์เปลวไฟ ตั้งแต่นั้นมาความลับของคัมภีร์แสงอาทิตย์ก็ถูกเปิดเผย ราคาพุ่งขึ้นสู่ฟ้า ในที่สุด แม้เมื่อคัมภีร์แสงอาทิตย์ขายในราคา สาม เหรียญทองต่อเล่ม ก็ยังมีผู้เล่นเต็มใจซื้อ ตอนนี้ซื่อเฟิงใช้เพียง สิบห้า เหรียญเงินในการซื้อแต่ละเล่ม เขาได้กำไรมหาศาลจากการค้านี้ ยังไงก็ตาม แบล็กกี้และคนอื่นๆ ยังต้องใช้เวลานานก่อนจะกลับไวท์ริเวอร์ซิตี้ได้ด้วยความที่ซื่อเฟิงไม่มีอะไรทำดีกว่า เขาอาจจะไป grind บอสที่ถ้ำเทพเจ้าเปลวไฟ ท้ายที่สุดแล้ว ความแข็งแกร่งปัจจุบันของเขาอ่อนแอเกินไป เขาไม่สามารถเสร็จสิ้น Epic Quest ความมืดลงมา หรือ Unique Quest หัวใจปีศาจ นอกจากนี้ยังมี quest สำคัญมากมายใน White River City ที่ต้องการทีมเพื่อดำเนิน นี่คือโศกนาฏกรรมที่เกิดกับผู้เล่นเดี่ยว ดังนั้นการ grind บอสจึงเป็นทางเลือกที่ดีของซื่อเฟิงในตอนนี้ ที่สำคัญที่สุดถ้ำเทพเจ้าเปลวไฟ เป็นสถานที่ที่มีค่าที่เชี่ยวชาญในการ drop แบบแปลนการหลอม แบบแปลนการหลอมเหล่านี้ทำให้เรนเจอร์คนนั้นกลายเป็นคนรวย และเขาหาได้เกือบ